สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดสวัสดีครับพี่น้องเย็นๆสบายชิลๆบรรยากาศดีกับวันหยุดนะครับ ผมพาครอบครัวมาทำบุญไหว้พระที่วัดเกตุมดีศรีวรารามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นำความเป็นสิริเป็นมงคลนะครับ โชคดีร่ำรวยเฮงๆ นะครับ สมความปรารถนา นะครับ มาฝากทุกท่าน นะครับ มาวัดเกตุมผมไม่ลืมที่จะมาศาลาเป็นสิริมงคลแห่งนี้กว้างขวางมากๆนะครับโอ้โหมองไป นะครับที่จอดรถเขาเยอะจริงๆนะครับหลวงพ่อจัดที่จอดรถไว้ได้เยอะมากๆและ มีพระพุทธรูป พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์ นะครับหลวงพ่อหลวงปู่ นะครับหลายองค์ มากมายทีเดียวองค์ใหญ่ๆนะครับองค์ใหญ่ๆ ที่ประดิษฐานในศาลา
มยัง ภันเต ติจีวรานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ มีคุณพระพุทธเจ้าทุกองค์เป็นพระประธาน บาตรผ้าไตรจีวร สังฆทาน จตุปัจจัยสี่ พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อประโยชน์ความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย มีพระคุณมารดาบิดา ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่าน ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องครอบครัวลูกหลาน เจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน ผู้มีพระคุณทุกท่านตลอดกาลนานนะ สาธุอรหังพุทโธอรหังพุทโธ สาธุอรหังพุทโธ สาธุพุทโธ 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 นะโมพุทธายะ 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 โชคดีตลอดปี นะยิ่งยืนนานตลอดกาลนานตลอดปีตลอดไป สาธุอรหังพุทโธอรหังพุทโธอรหังพุทโธ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพลัง ขอโยมทุกท่านคุณแม่พ่อครูอาจารย์ผู้มีคุณปู่ย่าตายายญาติพี่น้องครอบครัวลูกหลานเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงอายุวัฒนะยิ่งยืนนานตลอดกาลนานตลอดปีตลอดไปสาธุอรหังพุทโธอรหังพุทโธอรหังพุทโธ อลังพุทโธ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 นะโมพุทธายะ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  พุทโธอลังพุทโธอลังพุทโธนะโมพุทธายะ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 นะโม
ก็วันนี้ผม ได้มากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ด้วย พระครูภาวนาวรคุณหลวงพ่อใหญ่ นะครับครูบรมครูบาอาจารย์นะครับ แห่งวัดเกตุมแห่งนี้นะครับ ผมได้มากราบขอขมาลาโทษขอพรเป็นสิริมงคลและผมก็ชื่นใจขอนั่งสมาธิสักนิดนะครับ3 นาที 5 นาที สลับสับเปลี่ยนกันกับคุณภรรยาครับ ลูกผมก็เดินเล่นตามภาษา <laughs> นะครับนี่แหละคือความสุข นี่แหละครับคือความสุขง่ายๆสบายๆบุญก็เกิดขึ้นง่ายท่านสอนไว้ว่า คิดให้ได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเกิดประโยชน์อย่างไร คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนทำนะครับจะได้มากนะครับ ทำแล้วก็มาพิจารณาดูว่า เราก็จะชื่นใจในบุญกุศลที่เราทำนะครับไม่เดือดร้อนด้วยนะ ถ้าท่านทำแล้วเดือดร้อนนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ